กลับมาเจออีกแล้วครับกับ Attitude X ของเราเรามาเล่นนี่ครับ wakeboard ที่บึงตะโก้ครับ
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
วันนี้เราจะมาอธิบายว่าการเล่น wakeboard มันต้องมีอะไรบ้างที่นี่บึงตะโก้นะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อน อุปกรณ์ที่เขามีให้ครับ ชูชีพกับหมวก ถ้าไม่ใส่สองสิ่งนี้ไม่สามารถลงเล่นได้ แล้วก็นี่ครับ ถ้าเราจ่ายค่าเสียหายแล้วเราก็จะได้สิ่งนี้มา สี่ร้อย ตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงถ้าเพิ่มอีกสองร้อยถึงสี่ทุ่ม แล้วก็มีบัตรแบบปาร์ตี้สองร้อยห้าสิบบาท
พัน
สามสิบใบ ก็ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดพัน
เจ็ดพันห้า
อ่า เจ็ดพันห้า ครับ ถ้าเราชอบเล่นแล้วก็เลือกแบบนั้นครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการเล่นนะครับ อันนี้คือตัวตัวแรกคือ kneeboard เหมาะกับ beginner ครับมือใหม่ เราต้องออกไปให้รู้น้ำก่อนว่าเป็นยังไง ตัวนี้จะไปได้ไกลแน่นอน แต่จะใช้แรงเยอะ แล้วก็มาเป็นตัวที่สองเป็น wakeboard ครับ จะเป็นแบบรองเท้าแตะ นี่ และอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นแบบที่ที่นี่มีให้เช่า เป็นแบบรองเท้าบูท แล้วก็ไล่ตามระดับเอาใครเจ๋งก็เอารัดเลย อันนี้ก็จะเป็นหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็เป็นบอร์ด บอร์ด อันนี้เป็นบอร์ดที่ให้เล่นฟรีนะครับ รวมกับที่จ่ายค่าเล่นไปแล้ว แล้วก็มีเสื้อชูชีพ ตรงนี้จะเป็นบอร์ดสำหรับเช่านะครับ ก็จะเช่า สามร้อยบาท แล้วก็ค่ามัดจำหนึ่งร้อยนะครับ ได้คืนตอนเลิกเล่น แล้วก็จะมีนี่ครับ รถตุ๊กๆไปรับไปส่ง ตลอดทางที่เราตกน้ำนะครับ ปลอดภัยหายห่วง นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การสอน มีครูฝึก ครูฝึกสอนให้ ครับ แล้วเดี๋ยวเรา นี่ครับ เราจะมาสอนเล่น นี่ เป็น wakeboard แบบเป็นรองเท้าแตะ อ่า เริ่มใหม่ หลังจากที่เราเล่นพวก kneeboard beginner แล้วเราก็มาลองตัวนี้ดู ลองยืนดู basic ก็คือเราต้องนั่งออกแบบนี้ให้ได้ก่อน ต้องนั่งทิ้งน้ำหนักมาด้านหลัง
หกสิบสี่สิบ
หกสิบ น้ำหนักข้างหน้าสี่สิบ
ล็อกแขน
นั่งออกแบบนี้ไปให้ได้ก่อน ล็อกแขนนี่ครับ ชิดหัวเข่าไปเลย ดูสลิงนะครับ สลิงมาปุ๊บแล้วเราก็เกร็งเกร็งตัวรอ เกร็งรอไปเลยครับ แล้วเราก็ไป
แล้วก็นี่เป็นการออกแบบวิธีหนึ่งครับ เป็นยืนออกนะครับ จากเมื่อกี้นั่งออก basic basic ครับ อันนี้ advance ไหมครับดูครับ โอ้โหโอ้โหแบบดูครับ โอ้โห
นี่นะครับ จากที่เมื่อกี้นั่งบอร์ด นั่ง wakeboard นั่งออกครับ อันนี้จะเป็นการยืนออก สาธิตการยืนออกนะครับ โน้มตัวมาด้านหลังครับ เล็กน้อย ทิ้งน้ำหนัก เหมือนเดิม หกสิบ สี่สิบ ครับ แล้วก็ไปเลย ง่ายดายมากครับ นี่นะครับ
ไม่อันนี้ยังไม่กดถ่ายเดี๋ยวมึงดูมันไฟขึ้นติ๊กไปเลย
kneeboard นะครับอันนี้คือการสวมใส่ที่ถูกวิธี
นี่ครับ
ต้องสวมใส่จากด้านหลังเข้าด้านหน้านะครับ แล้วก็รัดสายให้เรียบร้อย
เวลาตกน้ำก็แกะ
เวลาตกน้ำนี่ครับ
อย่าตกใจ
เอ่อให้ดึงปลดออกมา
ก็ออกมันก็หลุดอ่ะ ไปลอง
ง่ายๆ
ของจริงเลย
เดี๋ยวจะออกให้ดูนะครับ
หนึ่ง ก้มตัวเยอะๆครับเดี๋ยวรอ
ก้มตัวเยอะครับ
ไปแล้วนะ
งอแขน
งอนะครับแล้วก้ม ก้มหัวเยอะๆนะครับไปแล้วครับก้ม
ไปแล้วครับ
ก้มไว้เยอะเลย แล้วดึงไว้ก้มไว้
อันนี้จะสาธิตเป็นการนั่งออกในน้ำนะครับ
เอาทำท่านี้
ก็ทำท่านี้แล้วไงต่อ
เกร็งท้องไว้
เกร็งท้อง
แค่นั้นแหละ
แค่นี้
แล้วก็รอมันดึงไปเลย
แล้วก็รอเชือก
ใช่แต่ ถ้าเอายกบอร์ดขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ่า ให้ยกบอร์ดขึ้น
พอเนี่ยพอเชือกมาปุ๊บก็เกร็งรอ
อ่า ปึ๊บ อันนี้คือการสาธิตการโดดออกนะครับ นี่ครับย่อตัว รอสลิงดึงแล้วโดดไปเลย นี่ครับ ครับก็เป็นการยืนออกต้องทำไงบ้างครับ
ย่อ ก็เหมือนนั่งเลยครับ
เหมือนนั่งเลย
เอาหกอันน้ำหนักถ่ายหกสิบอันนี้สี่สิบล็อกแขนขวานะครับซ้ายแค่ประคองเฉยๆถ้าคนถนัดขวา
นะ หกสิบ หกสิบสี่สิบ หกสิบสี่สิบนี่เป็นดีกรีหรืออะไรครับ
ก็ถ้าสี่สิบก็จะมีขายหกสิบไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มีแบบต้มลงเองหรือเปล่ามันรู้นะ สี่สิบหรือสามห้า
สามห้าลดหน่อย
มาครับเดี๋ยวดูครับ
ดูครับ ยืนหน่อยนะครับ
นะครับแล้วปล่อยลากเลย
ไปเลยครับ
แต่ ดูครับเดี๋ยวเราแบบนั่งออกกัน
อันนี้แบบนั่งออกนะครับ แต่เป็นบอร์ดอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นเป็นอะไรสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ด เขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ด ก็ เซิร์ฟสเก็ตอันนี้ก็จะยากกว่านิดหน่อย
ยากกว่านิดหน่อยนะครับ นี่ครับนั่งออกปึ๊บ มา
หลังจากการฝึกสอนนะครับตาจะติดครับวางไม้มาจับ wakeboard ครับดูว่าจะออกตัวเป็นยังไง เก่งขวาเก่งซ้ายไว้สุดๆเลยเก่งซ้ายไว้สุดๆเลย โอเคท่าสวย เก่งซ้ายเอาจับจับจับขวาไว้ก็ได้เอาเอาให้แล้วแต่ถนัด อย่าบินอ่ะอย่าบินอ่ะอย่าบินอ่ะ เรียบร้อยโอ้โหครบรอบครับมาถึงรอบนี้แล้ว
หมดแรงแล้วไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยววันนี้เรา
มามามา
มาปิด คลิป สอนครับเพราะว่าดูแล้วพวกมันไม่ได้ปิดกันแน่นอนนะครับ
โอเค โอเคจริงๆแล้ววันนี้มีเป็นเรื่องของการสอนในการเล่นนะครับแล้วก็
basic ของมือใหม่เลยครับมีทั้ง kneeboard แล้วก็เป็นพวกรองเท้าแตะกับรองเท้าบูทเลยครับ
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆนี่ผมก็คือมือใหม่ตั้งแต่ถ้าเห็นในคลิปที่แล้วคือมันไม่ไหวจริงๆเรื่องเรื่องสำคัญที่สุดมันไม่ใช่เรื่องว่าเทคนิคนะครับจริงๆมันต้องประเมินเรื่องของกำลังตัวเองด้วยหลังแรกกำลังตัวเองแล้วก็ค่อยเรียนรู้ว่าแต่ละคนถนัดยังไงนะครับใช่ไหมแล้วก็พี่เสือพี่เสือวันนี้พี่เสือสอนอะไรบ้างนะ
ใช่ ก็เบื้องเบื้องต้นการเล่น wake เลยครับ ของแล้วก็ของบึงตะโก้ครับ การตั้งแต่ว่าบัตรใบเท่าไหร่นะครับ เปิดกี่โมงอะไรยังไงอย่างนี้ครับ
อ๋อรีวิวบึงตะโก้ไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
โอเค จริงๆ หลาย ๆ คนสนใจที่จะมานะครับ แล้วก็แต่แต่ถ้าหากแบบถ้าพูดในความเป็นจริงของคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ย ไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะไม่แนะนำให้มาเลย ต้องมีการเตรียมตัว ไม่งั้นมันจะเจ็บเยอะเกินนะครับ
อืมแต่เป็นผมแนะนำมามาเจ็บตัวที่นี่นะครับ
<laughs> จริงๆไม่คุ้ม
อืม
ไม่คุ้มบางคนคือกรณีบางคนจ่ายสี่ร้อยแล้วเนี่ย เล่นได้แค่รอบเดียวเท่านั้น
อืม
เช่นอย่างผม